วันนี้ขอเสนอเมนูลาบปลานิลครับผม สวัสดีครับลุงน้ำทำครัวกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในห้องครัวที่พร้อมกับสาระความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอาหารที่เราทานแล้วก็เมนูง่ายๆที่ไม่ต้องเป็นเชฟก็ทำกันได้นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆมาแบ่งปันให้กันนะครับ เราคุ้นเคยกับลาบหมูลาบเป็ดลาบไก่กันมาแล้วนะครับวันนี้เราใช้เนื้อปลามาทำลาบกันดีกว่านะครับ เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเนื้อปลาเนี่ยเป็นเนื้อสัตว์ที่มีคุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างสูงแล้วก็เป็นเนื้อที่ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับเพราะเป็นเนื้อสัตว์ที่มีโปรตีนสูงแล้วก็ไขมันต่ำครับแต่ไม่พอเนื้อปลายังมีโอเมก้าสามที่ช่วยในการบำรุงสมองด้วยนะครับและเชื่อหรือไม่ครับว่าปลานิลเนี่ยเนื้อปลานิลนะครับมีโอเมก้าสามมากพอๆกับเนื้อปลาทะเลน้ำลึกบางประเภทเลยทีเดียวนะครับนอกจากนั้นเนื้อปลานิลนะครับยังเป็นเนื้อปลาที่มีโซเดียมค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นเนื้อปลานิลเนี่ยจะเหมาะกับการเอามาทำอาหารให้กับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานหรือโรคไตได้ด้วยนะครับดังนั้นการเอาเนื้อปลานิลมาทำเป็นอาหารก็ถือได้ว่าเป็นเมนูสุขภาพได้เช่นกันนะครับวันนี้ขอเสนอเมนูลาบปลานิลครับผมสำหรับองค์ประกอบต่างๆของลาบปลานิลนะครับอาจจะมีเยอะนิดนึงในแง่ของพวกเครื่องปรุงรสและก็สมุนไพรผักต่างๆนะครับแต่ว่าหลักๆเลยเราก็เริ่มด้วยเนื้อปลานิลครับ เนื้อปลานิลจะเป็นเนื้อที่แล่ออกมาจากตัวเรียบร้อยแล้วเราก็แล่มาเฉพาะเนื้อนะครับไม่ต้องเอาส่วนก้างติดมาด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาลาบลาบสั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 บนะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรมีก้างติดมาด้วยเดี๋ยวจะปักคอเอานะครับ ในส่วนประกอบอื่นๆที่มีก็คือเครื่องปรุงรสนะครับเริ่มกันด้วยข้าวคั่วครับ พริกป่น น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา แล้วก็มะนาวครับน้ำมะนาวแล้วก็ยังมีอีกก็คือ หอมแดงซอยแล้วก็ข่าซอยนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีส่วนของผักและสมุนไพรนะครับที่จะมาปรุงรสด้วยเช่นกันนะครับเริ่มต้นก็คือ ใบสะระแหน่ครับ แล้วก็ ผักชีฝรั่งซอยนะครับ ต้นหอมซอย และสุดท้ายก็คือใบมะกรูดซอยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราก็จะมาใส่เพื่อปรุงรสกันในระหว่างทำลาบนะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยเรามาเตรียมเนื้อปลานิลกันครับ สำหรับเนื้อปลานิลนะครับเดี๋ยวเราจะมาสับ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 ให้เป็นเนื้อที่ละเอียดนะครับเพื่อที่จะไปทำให้สุกนะครับแต่ก่อนที่เอาไปทำเราควรจะมาโรยเกลือกันนิดนึงเพื่อดับความคาวของเนื้อปลาครับ ผมก็จะใช้เกลือนะครับโรยไปบนเนื้อปลานะครับแล้วก็เมื่อโรยเกลือเรียบร้อยแล้วก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับให้มันเกลือมันซึมเข้าไปในเนื้อปลาสักแป๊บหนึ่งก่อนที่เราจะเริ่มสับกันนะครับเมื่อทิ้งเนื้อปลาหมักกับเกลือสักสิบนาทีเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถึงเวลาเตรียมตัวมาสับกันได้เลยครับ การสับเนื้อปลานะครับเราไม่จำเป็นต้องลอกหนังออกนะครับเพราะว่าหนังเนี่ยจะทำให้เนื้อปลายึดติดกันไว้แล้วก็ทำให้เนื้อปลาไม่ยุ่ยจนเกินไปนะครับ เราจะใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยนะครับในการสับเนื้อปลาเพื่อให้หนังปลาขาดจากกันนะครับหรือจะให้ง่ายอีกนิดนึงก็คือเราสามารถที่จะซอยเนื้อปลาเป็นชิ้นเล็กๆก่อนให้หนังขาดจากกันก่อนก่อนที่จะเอาไปสับนะครับและเมื่อสับเรียบร้อยแล้วเนื้อปลาก็จะได้ประมาณนี้นะครับซึ่งเราก็ได้เนื้อปลาที่สับค่อนข้างละเอียดแต่ก็ไม่ถึงกับละเอียดมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไปผัดมันก็ยังเป็นชิ้นเป็นอันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนื้อเนื้อปลาเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็เริ่มตั้งกระทะได้เลยครับ เราจะไม่ใช้ไฟแรงนะครับในการทำปลาให้สุกเดี๋ยวปลาจะแข็งเกินไปนะครับก็ใช้ไฟกลางๆค่อนข้างสูงนิดนึงแล้วกันเมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็เอาปลาไปทำให้สุกได้เลยครับ เนื้อปลาจะใช้เวลาไม่นานนะครับในการทำให้สุกเพราะฉะนั้นก่อนที่มันจะสุกก็จัดการปรุงด้วยน้ำตาลปี๊บก่อนเลยนะครับ เมื่อเราเห็นว่าเนื้อปลาเริ่มสุกกันทั่วแล้วนะครับเราก็จัดการปิดไฟได้เลยครับหลังจากปิดไฟแล้วทิ้งให้กระทะเย็นสักแป๊บหนึ่งแล้วเราจะเริ่มปรุงรสกันครับเมื่อกระทะเริ่มเย็นลงแล้วเราก็เริ่มจัดการปรุงรสได้เลยครับเริ่มต้นด้วยพริกป่นครับ พริกป่นผมใส่ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับหลังจากนั้นก็ตามด้วยข้าวคั่วอีกสองช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ หนึ่งช้อนโต๊ะเช่นกัน หลังจากเนื้อปลาคลุกเคล้ากับเครื่องปรุงรสทั้งหลายเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็คือสมุนไพรต่างๆครับเริ่มต้นกันที่หอมแดงซอยแล้วก็ข่าซอยครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยส่วนที่เหลือครับเริ่มด้วยใบสะระแหน่ ต้นหอมซอย และสุดท้ายก็ผักชีฝรั่งกับใบมะกรูดซอยครับ ปิดท้ายด้วยรายการสุดท้ายนะครับก็คือน้ำมะนาวซึ่งน้ำมะนาวเนี่ยเราจะไม่ใส่ตอนที่มันร้อนๆนะครับจะใส่ช่วงสุดท้ายเลยเพื่อไม่ให้ความร้อนฆ่ารสของมะนาวนะครับ ระหว่างที่เราทำนะครับเราก็สามารถชิมได้เลยนะครับปรุงรสกันตามชอบใจชอบเปรี้ยวก็มะนาวเยอะหน่อยชอบเผ็ดก็พริกเยอะหน่อยนะครับตามใจชอบเลยว่าจะชอบแบบไหนนะครับ ใช้ได้ใช้ได้เมื่อทุกอย่างคลุกเคล้าปรุงรสกันจนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้เวลาจัดจานครับ เริ่มต้นด้วยจัดเรียงผักปูพื้นก่อนครับ ปูพื้นเรียบร้อยแล้วก็เอาลาบลงได้เลยครับ แล้วหลังจากนั้นก็ตกแต่งนิดนึงนะครับด้วยใบมะกรูดซอยครับ แล้วก็พริกแดงชี้ฟ้า แล้วปิดท้ายด้วยใบสะระแหน่กันสักหนึ่งช่อนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูนี้ลาบปลานิลครับเนื้อปลาที่มีคุณค่าทางโภชนาการมีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยนะครับโปรตีนสูงไขมันต่ำแล้วก็ยังมีโอเมก้าสามช่วยบำรุงสมองด้วยนะครับเนื้อปลานิลยังมีโซเดียมน้อยนะครับเหมาะที่จะทำเป็นอาหารให้กับผู้ป่วยที่เป็นโรคไตหรือโรคเบาหวานด้วยนะครับซึ่งถ้าหากจะทำให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคไตโรคเบาหวานก็เบาๆมือตรงเกลือแล้วก็น้ำตาลหน่อยก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นลองเอาไปทำกันดูครับไม่ยากเลยเมนูนี้ไม่ต้องเป็นเชฟก็ทำกันได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับเขียนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแนะนำรายการกันได้นะครับแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเป็นกำลังใจให้คนทำนะครับและสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์ม Farm Story แล้วก็ Aqua Shop นะครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆมาแบ่งปันให้กันนะครับแล้วเราจะพบกันใหม่ได้ครั้งหน้าสำหรับคลิปใหม่ๆของลุงน้ำทำครัวนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สุขภาพดีกันทุกคนลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ